แล้วเคยเจอแบบดารา
สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกว่าเรื่องราวนี้นะคะ กลายมาเป็นประเด็นร้อนแรงมากๆเลย แล้วก็ถูกจับตามองในโลกออนไลน์นะคะสำหรับกรณีของคุณกัน นภัทรที่เรียกได้ว่าเหวี่ยงใส่คุณพีเคปิยวัฒน์กลางรายการคุยแซ่บโชว์เลย คือคุณกัน นภัทรนะคะเขาได้มีการถูกเชิญให้มาออกรายการ เพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับการโปรโมทเพลงใหม่ของเขาอะนะคะ แล้วก็ด้านเจอพิธีกรค่ะยิงคำถามแรงนะคะว่า เอ๊ะคุณกันเนี่ยกำลังมีสาวคนใหม่อยู่หรือเปล่า เขาก็อยากถามเรื่องหัวอกหัวใจเลยค่ะ จนเกิดมาเป็นคลิปเหตุการณ์ที่พากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลนะคะ ซึ่งในเวลาต่อมานั้นค่ะผู้ชมขาชาวเน็ตเนี่ยได้มีการขุดคลิปที่คุณมารีเบอร์เนอร์อดีตคนรักเก่าของคุณกัน นภัทรนะคะ ที่เรียกได้ว่าหลีกเลี่ยงการตอบคำถามในเรื่องของหัวใจเวลาพิธีกรถามใช่ไหมหลีกเลี่ยงกันไปหลีกเลี่ยงกันมามาเทียบ กันให้ดูชัดๆเลยค่ะว่าไอตอนที่ตอบคำถามเนี่ยกับตอนที่อยู่กับคุณมารีเบอร์เนอร์เนี่ยอาการอากัปกิริยาเนี่ยมันแตกต่างกันแบบไหนคนละขั้วยังไงนะคะ ลองชมค่ะ
โอเคไหมลูก
โอ้ยหนูสบายดีค่ะ
<laughs> มีแฟนใหม่ยังลูก มีแฟนใหม่ป่ะ
อุ้ยถามอะไรอย่างเงี้ยยังมาโปรโมทละคร
เขาจั่วหัวให้ถามเลย
ยังไม่มีแฟนมีคนเข้ามาจีบหรือยังมีคนเข้ามาหาหรือยัง
ก็มีบ้าง
มี
ล่าสุดนะคะผู้ชมขาโอ้โหเรียกได้ว่าชาวเน็ตค่ะขุดกันแบบไม่พักไม่ผ่อนเลยนะคะ แล้วก็ได้มีการไปย้อนคลิปที่คุณปุ้มปุ้ยพรรณทิพาเนี่ยเคยได้มีการให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการออกเดทกับดาราทำเอาหลายๆคนค่ะต่างชี้เป้าไปที่คุณกัน นภัทรเป็นจำนวนมากนะคะ โดยคุณปุ้มปุ้ยค่ะเผยว่าคือเราเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยเคยไปเดทกับดารานะบางคนก็อาจจะไม่ได้ดังมากด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าจะต้องมีการใส่หมวกไงจะต้องมีการแต่งหน้านิดนึงไงแล้วก็แบบว่าต้องดูแลตัวเองหนูก็เลยบอกว่าอุ๊ยเธอหล่อมากเลยอ่ะดูสิมีคนมองเธอเต็มไปหมดเลยเธอหล่อมากเปล่งประกายเหมือนดาวบนฟ้าเลยเธอคุณปุ้มปุ้ยเขาก็บอกว่าไหนๆมันก็จะลอยแล้วไงเราก็เลยถอดหัวให้มันลอยไปเลยจ้า เธอก็แซ่บไม่เบานะคะเรียกได้ว่าอวยก็อวยให้ไส้แตกไปเลยทีนี้ค่ะแถมไม่พอนะคะคุณปุ้มปุ้ยเนี่ยก็ได้มีการกระซิบบอกพิธีกรค่ะว่า The Star บอกว่า The Star ทำเอาคุณมดดำร้องอ๋อเลยค่ะถึงก็แบบว่าพูดเลยใช่ไหมชอบทำตัวเป็นพวกเทวดาใช่ไหมลืมตัวเนาะตายตายฉันเคยได้ยินแบบผู้หญิงพูดมาหลายคนแล้วก็เล่าแบบนี้กันจริงๆโอ้คุณผู้ชมขาแซ่บเด้อ
ประกายเหมือนดาวบนฟ้าเลยเธอเราก็ไหนๆมันจะลอยแล้วเราก็ถอดหัวให้มันลอย
ใช่ค่ะซอสมาปุ้มปุ้ย ขำมาก
โอ้ไม่
แล้วเคยเจอแบบดารา ใช่ไหม ที่ชอบทำตัวเป็นเทวดาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าหลายคนค่ะผู้ชมก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ทุกคนเนี่ยในคอมเมนต์ที่มุกไปไล่สังเกตดูเนี่ยโอ้โห วิพากษ์วิจารณ์กันไปทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะบอกว่าทำตัวแบบนี้เนี่ยไม่น่ารักเอาซะเลย เรียกได้ว่างานนี้แซ่บคุณผู้ชมแซ่บมากๆค่ะ ขุดกันใหญ่เลยนะคะ มันจะมีคลิปไหนต่อมาอีกก็รอติดตามกันค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม